สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยในวันที่ 2 มีนาคม ใครที่ผ่านเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์บอลในวันนี้เรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ทัดหยิบมาให้กับนักลงทุนทั้งหมด 4 คู่ด้วยกัน คู่ที่ 1 จะเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านพบเจอกับเอเวอร์ตันนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่รองเอเวอร์ตันผลปรากฏว่าเอเวอร์ตันยังไม่มาตามนัดนะครับก็ไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แพ้อาร์เซนอลไปที่ 4-0 ส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบเจอกับวูฟแฮมป์ตันนะครับในคู่นี้ก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะก็จะเป็นลิเวอร์พูลที่เก็บชัยชนะจากวูฟแฮมป์ตันไปที่ 2-0 ส่วนคู่ที่ 3 จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในคู่นี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปนะครับก็จะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปก็เก็บชัยชนะไปที่ 3-1 ก็หวานเจี๊ยบกันไปอีก1คู่นะฮะส่วนคู่ที่ 4 จะเป็นเชฟฟิลด์เปิดบ้านพบเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคู่นี้ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะก็จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เก็บชัยชนะจากสเปอร์ไปที่ 1-0 ก็ต้องขออภัยกับนักลงทุนด้วยนะครับในคู่นี้และเรามาสรุปผลประกอบการในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ทัดจิบมาให้กับนักลงทุนทั้งหมด4คู่ก็เข้าไปทั้งหมด2คู่พลาดไปทั้งหมด2คู่ก็ยังถือว่ายังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากเท่าไหร่นะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ถ้าจะหยิบตัวไหนให้กับนักลงทุนนะฮะต้องมาติดตามชมกันนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูที่ไม่อยากพลาดทรรศนะบอลดีๆจากทัช บอลล้มโต๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หนึ่งกำลังใจของพวกท่านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับเรามาดูฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับจะมีทั้งหมด3คู่ด้วยกันที่ทัดหยิบมาให้กับนักลงทุนมาวิเคราะห์ในหน้าช่อง YouTube นี้นะฮะคู่ที่ 1 จะเป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านพบเจอกับบาร์เซโลนานะครับในคู่นี้ก็จะเป็นเอลกลาซิโก้ของในค่ำคืนนี้นะฮะส่วนคู่ที่ 2 จะเป็น PSV ไฮโฮเฟนเปิดบ้านพบเจอกับแดนฮักนะครับในคู่นี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าใครจะเป็นผู้ชนะส่วนคู่ที่ 3 ก็จะเป็นเดอะกราฟครับนะครับเปิดบ้านพบเจอกับอาแจ็กอาร์มสเตอร์ดัมนะฮะในคู่นี้ก็น่าจะเป็นคู่ที่สนุกอีก1คู่นะครับก็ต้องมาติดตามชมว่าใครจะเป็นผู้ชนะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่ 1 กันเลยนะครับจะเป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านพบเจอกับบาร์เซโลนาก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์หรือเอลกลาซิโก้ในค่ำคืนนี้เรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้ง2ทีมใน 5 นัดล่าสุดกันบ้างนะครับจะเป็นบาร์เซโลนาที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันเรอัลมาดริดเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้งก็ยังถือว่าใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับเจอกันทีไรก็สูสีคู่คี่กันและยังกินกันยังไม่ลงนะครับก็ต้องมาตัดว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะ ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนทีมต่อก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและเรามาดู 5 นัดล่าสุดของเรอัลมาดริดกันบ้างนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกันนะฮะเสมอที่ 1 นัดและยังไม่แพ้ใครมานะครับใน 5 นัดนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เรอัลมาดริดจะสามารถเก็บชัยชนะจากบาร์เซโลนาได้หรือไม่ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของเรอัลมาดริดนะฮะก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะครับก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เรอัลมาดริดจะใช้แผนและแท็กติกอะไรนะครับที่จะเก็บชัยชนะจากบาร์เซโลนาส่วน 5 นัดล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดด้วยกันเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัดก็ยังถือว่าใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็จะเริ่มมีสะดุดมานิดนึงก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาจะบุกไปเก็บชัยชนะจากเรอัลมาดริดได้หรือไม่เราก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของบาร์เซโลนาก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 2 นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์เป็นกำลังใจว่าในค่ำคืนนี้บาร์เซโลนาจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่และเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเรอัลมาดริดกันบ้างนะฮะจะใช้บาลบันเด้ เบนเซม่า วินิซิอุสเป็น 3 ทหารเสือที่จะลาดตะข่ายให้กับเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นกองกลางก็จัดมาเต็มสูบเหมือนกันนะครับก็จะใช้โทนี่โคสซูอามานี่และลูก้าโมดิชนะฮะเป็น 3 ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมส่วนผู้เล่นกองหลังก็จะใช้กาวาคาว มิลินเตา ลูดิเกอร์ และนาโช เฟอร์นันเดสนะฮะเป็น 4 ตัวแนวรับของเรอัลมาดริดในคืนนี้ส่วนผู้รักษาประตูก็จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับจะใช้ที่เบียโกตัวนะครับเป็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสาให้กับเรอัลมาดริดส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของเรอัลมาดริดก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ก็จะประกอบไปด้วยอาราบา เมนดี้ โรดิโก้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อและต้นขานะฮะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ในสนามในค่ำคืนนี้ส่วนระบบแผนการเล่นของเรอัลมาดริดก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-3-3 ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้เรอัลมาดริดจะสามารถเก็บชัยชนะจากบาร์เซโลนาได้หรือไม่ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของบาร์เซโลนานะฮะจะใช้กาบี้ อันซูฟันตี ลาฟินยานะครับและในเกมนี้ก็ไม่มีหน้าเป้าอย่างเลวานโปดอฟกี้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและต้นขาส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้โรเบโต บุสเกส เดยองนะครับเป็น 3 ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมให้กับเพื่อนร่วมทีม ส่วนผู้เล่นกองหลังของบาร์เซโลนาก็จัดทัพมาเต็มนะครับ จะใช้บันเด้ คิสเตนเซน อาราโจ คุนเด้นะฮะเป็น 4 ตัวแนวรับของบาร์เซโลนาในค่ำคืนนี้ ส่วนผู้รักษาประตูที่ขาดไปไม่ได้เลยก็จะใช้เทสเตเกนนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่เฝ้าเสาให้กับบาร์เซโลนาส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของบาร์เซโลนาก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ก็จะประกอบไปด้วยเลวันโปดอฟกี้ เปดี้ เดมเบเล่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อและต้นขาที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้บาร์เซโลนาจะสามารถเก็บชัยชนะจากเรอัลมาดริดได้หรือไม่ ส่วนระบบแผนการเล่นของบาร์เซโลนาก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-3-3 นะครับที่จะลงฟัดกับเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้ และต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างฮะจะเป็นเรอัลมาดริดที่ต่อให้กับบาร์เซโลนาที่ 0.5 หรือครึ่งลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่ง และเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังคิดว่าบาร์เซโลนาน่าจะไม่แพ้เรอัลมาดริดอย่างแน่นอนนะครับ ดีที่สุดของทั้ง 2 ทีมก็น่าจะเสมอกันไปที่1-1 และในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับในคู่ที่ 1 ของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ที่ 2 จะเป็น PSV ไฮโฮเฟนนะครับเปิดบ้านพบเจอกับแดนฮาร์กนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาก่อนนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะ และต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 นัดล่าสุดกันบ้างนะครับจะเป็น PSV ไฮโฮเฟนนะครับที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันเสมอไปที่ 1 ครั้งนะครับก็ยังถือว่าใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับเจอกันทีไรก็จะเป็น PSV ไฮโฮเฟนที่ดูดีกว่าเดนฮาร์กอย่างแน่นอน และก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะ ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับทีมต่อก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 2 นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมารอลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ ทีมต่อจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและต่อมาเรามาดู 5 นัดล่าสุดของ PSV ไฮโฮเฟนกันบ้างนะครับใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดพอสมควรฮะก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด ก็ยังถือว่าใน 5 นัดนี้นะครับของพวกเขายังทำผลงานได้ดีและเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากแดนฮาร์กได้หรือไม่ ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของ PSV ไฮโฮเฟนนะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ PSV ไฮโฮเฟนจะทำให้กับนักลงทุนสมหวังหรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ ส่วน 5 นัดล่าสุดของแดนฮาร์กนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกันเสมอ 1 นัด ก็ยังถือว่าใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับจัดว่าเด็ดพอสมควรและยังไม่แพ้ใครมานะฮะก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้แดนฮักจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรและแท็กติกอะไรนะครับที่จะสามารถไปบุกเก็บชัยชนะจาก PSV ไฮโฮเฟนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของแดนฮาร์กนะครับก็จัดว่าเด็ดนะครับไม่แพ้ PSV เลยนะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้แดนฮาร์กจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับในค่ำคืนนี้และต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็น PSV ไฮโฮเฟนที่ต่อให้กับแดนฮักที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่งราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3.5 หรือ 3 ลูกครึ่งและเรทราคาในคู่นี้ทัดยังคิดว่าแดนฮาร์กนะครับน่าจะไม่แพ้ PSV ไฮโฮเฟน 3-0 อย่างแน่นอนและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแดนฮาร์กนะครับในคู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ที่ 3 จะเป็นเดอะกราฟครับนะครับเปิดบ้านพบเจอกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมในคู่นี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันว่าใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันฮะและเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 นัดล่าสุดกันบ้างจะเป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกันและเสมอกันไปที่ 1 นัดนะฮะก็ยังถือว่าใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับพบเจอกันทีไรก็จะเป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับที่ดูดีกว่าเดอะกราฟสครับอย่างแน่นอนนะครับและในคู่นี้ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรนะฮะยังน่าเป็นห่วงนะครับทีมต่อทำกำไรให้กับนักลงทุนเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะฮะพลาดไปทั้งหมด 3 นัดนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ทีมต่อจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่และต่อมาเรามาดู 5 นัดล่าสุดของเดอะกราฟสครับกันบ้างนะครับใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด่นพอสมควรก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันแพ้ไปที่ 2 นัดนะฮะก็ยังถือว่าในช่วงหลังๆของพวกเขายังสามารถงัดฟอร์มโหดกลับคืนมาได้นะครับก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้เดอะกราฟสครับจะสามารถเก็บชัยชนะจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมได้หรือไม่ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของเดอะกราฟสครับนะครับก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันแพ้ไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะ ส่วน 5 นัดล่าสุดของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ก็จัดว่าเด่นพอสมควรเหมือนกัน พวกเขาก็แพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะฮะ และก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัด เสมอ 1 นัดนะฮะ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากเดอะกราฟสครับได้หรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะ ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะฮะยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุน ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะ และต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับ จะเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ต่อให้กับเดอะกราฟสครับที่ 2 ลูกนะครับ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3.25 หรือ 3 ลูกควบครึ่งนะครับ และเรทราคาในคู่นี้ทัดยังคิดว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมน่าจะสามารถเก็บชัยชนะจากเดอะกราฟสครับได้อย่างแน่นอนนะครับ และในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ และนักลงทุนคนไหนที่เห็นต่างจากทัดบอลลมโต๊ะนะครับ สามารถพูดคุยและคอมเมนต์ในหน้าช่อง YouTube กันได้นะฮะว่าคู่ไหนจะมาหรือไม่มานะครับ สามารถพูดคุยและคอมเมนต์ในหน้าช่อง YouTube กันได้นะฮะและนักลงทุนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลลมโต๊ะในค่ำคืนนี้ คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลลมโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ